What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
Exclusively in cinemas.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memories นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นไง ใครได้กลับไปออฟฟิศกันแล้วบ้าง ผมนี่ได้กลับไปนะ แต่ก็ไปไปมาๆอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็ช่วงนี้มีใครได้ออกไปดูหนังกันบ้างครับเนี่ย มีหนังเข้าฉายเยอะมากนะ ช่วงนี้ข่าวสารภาพยนตร์ก็มี ก็ถือว่ามีเยอะแหละ แต่ว่าผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัปเดต เพราะว่าติดธุระบ้างงั้นนั่นตรงนั้นตรงนี้ บางคนอาจจะบ่นว่าเออไม่ต้องมาก็ดีแล้วล่ะ อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ก็จริงๆ ตอนนี้ช่อง Mum Memories ก็มีคนติดตามเกิน สองร้อย แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุก comment ที่เขาแนะนำเข้ามาในการแบบปรับตัวในการพูดบ้างอะไรพวกนี้บ้างก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับผม แล้วก็ถ้าแล้วไหนๆก็มาดูกันแล้วเนาะคลิปนี้เองก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะ ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังที่จะเข้าฉายในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็ผมจะพูดถึงหนังภาพยนตร์สามเรื่องนะครับ ก็คือ Venom เอ่อ โคนัน เดอะมูฟวี่ เดอะมูฟวี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ Spiderman No Way Home นะครับ ก็เดือนหน้านี้จะมีสามเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าผมต้องไปดูแน่ๆ ก็เราไงยังไงเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลย เรื่องแรกคือเรื่อง Venom นะครับ Venom เนี่ยเป็นตัวร้ายจากจาก Spider-Man เนาะใครถ้าใครเคยดู Spider-Man ปี สองพันเจ็ด เนี่ย เวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์แหละ ก็จะเป็นก็จะมี Venom เป็นหนึ่งในตัวร้ายด้วยที่จะต้องสู้กับ Spider-Man อ่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ก็ดีนะ แต่ว่า Venom ในเวอร์ชันนั้นน่ะจะพูดไม่ได้นะ จะได้จะสิงคนอื่นเขาสิงร่าง host ไปก็คือตัวละครเอ็ดดี้บล็อกอะไรครับเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยจะปกติจะเป็นคู่คู่ปรับของปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่แล้ว แล้วก็เกลียดปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้าเส้นเลยด้วย ถ้าใครจำได้เนี่ยก็คือ Venom เนี่ยจะค่อนข้างแพ้แพ้ไฟแล้วก็แพ้ในเรื่องของเอ่อเรื่องของความร้อนอ่าตอนตอนจบภาคตอนจบภาคเนี่ยภาคภาคสองพันเจ็ดเนี่ยก็จะโดนปีเตอร์ใช้ระเบิดของกรีนกอบลินเผาตาย จนผมมองตอนนั้นผมก็มองนะครับว่าตัวละคร Venom เนี่ยก็น่าสนใจดีนะ แล้วผมก็ไม่ได้ไปอ่าน comic ด้วยว่า Venom เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ว่าเป็นตัวร้ายซะทีเดียวคือเหมือนกับเป็นมีความกึ่งดีกึ่งร้ายครับเป็น anti-hero แล้วก็จนในปีสองพัน สองพันสิบเก้าหรือมั้งน่าจะจำไม่ผิดนะสิบเก้าหรือสิบแปดวะอ๋อสองพันสิบแปด Venom ก็ได้มาทำเป็นหนังเดี่ยวนะครับฉายช่วงประมาณเดือนตุลาคม ซึ่งพระเอกของเราที่ก็คือเอ็ดดี้บล็อกเนี่ยจะนำแสดงโดยทอมฮาร์ดี้นะครับแล้วก็ตัวร้ายในภาคที่แล้วก็คือจะเป็นไรออตนะแต่ว่าถ้าไรออตถ้าผมจำไม่ผิดจากใน comic มันจะไม่ค่อยมีบทเยอะนะแต่นี่คือเขาจับมาเป็นตัวร้ายหลักเลยไม่มีบทเยอะหรือเปล่าใน comic นะถ้าผมจะผิดน่าจะน่าจะไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเยอะนี่ก็ก็บอกเลยแล้วกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้อ่าน comic มานานมากแล้วด้วย ก็ตอนนั้นรายได้ถือว่าทำได้ดีนะครับได้ทำได้ประมาณเกือบพันล้านหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทุนสร้างเออนั่นแหละประมาณเกือบแปดร้อยห้าสิบล้าน เลยถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าตอนนั้นคำวิจารณ์จะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมผมดูเนี่ยก็ก็สนุกดีนะแอคชั่นในตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะฉากไล่ล่า จน Venom เนี่ยเขาก็ประกาศสร้างภาคต่อแล้วถ้าเกิดใครจำได้ Venom ใน end credit ตอนแรกอะตัวของวูดดี้แฮริสันนะที่จะมาเล่นเป็นคลีตัสคาซาดี้ ฆาตกรโรคจิตเนี่ยผมรู้แล้วภาคสองเนี่ยจะต้องมีคาเนตมาแน่นอนเพราะคาเนตก็คือลูกของเวนอมตาม comic แล้วเนี่ยเวนอม จะต้องมีลูกก็คือมีคาเนตเป็นลูกแต่ว่ามันเผ่าพันธุ์นี้มันแปลกๆที่ว่าตัวลูกจะเก่งกว่าตัวพ่อแล้วลูกจะต้องตามฆ่าพ่อทุกครั้งเลย ก็ไม่รู้ทำไมนะครับว่ามันเขียน comic มันเขียนมาแบบนี้ ก็แน่นอนแล้วครับภาคสองเนี่ยชื่อภาคว่า Venom Let There Be Carnage ที่จะเข้าตอนนี้ในโรงภาพยนตร์ของไทยเราก็เข้าฉายแล้วเนาะ ถ้า ในรอบตอนนี้มีรอบ Sneak Preview แต่ว่า ฉายจริงจะเป็นวันที่หนึ่งผมรอดูฉายจริงนะเพราะว่าผมขี้เกียจอ่านซับมากเลย ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบดูซับไทยครับเพราะว่าประเด็นเดียวเลยขี้เกียจอ่านครับ จริงๆ Venom เนี่ยมันต้องฉายแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนรู้กันเนาะว่ามันทำให้ภาพยนตร์ต่างๆอ่ะเลื่อนฉายเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปจนแบบ ตอนนี้มอร์เบียสเองก็เลื่อนไปถึงไปปีหน้าแล้วด้วยอ่ะ ก็ยังเสียดายอยู่นะผมเองก็ชอบอยากดูทั้งมอร์เบียสแล้วก็ แล้วมีเรื่องอะไรอีกวะที่โซนี่ทำอะ Bloodshot แต่ Bloodshot เนี่ย ขาดทุนเพราะว่าโควิดโควิดของจริงเลยตอนนั้นโควิดมันก็เริ่มเพิ่งจะเริ่มเข้ามาแล้วก็ระบาดหนัก ยังเวนอมภาคนี้ก็จะพูดถึงคลีตัสคาซาดี้นะครับที่ ที่เหมือนกับว่าเห็นตัดจากตัวอย่างถ้าใครเห็นนะไปกัดมือเอ็ดดี้ทำให้เหมือนกับเวนอมเดี๋ยวได้ เหมือนไงได้มีลูกเข้าไปเข้าไปสิงในตัวของ ของเอ่อของคลีตัสคาซาดี้นะครับผมเห็นแล้วรู้สึกว่า คาเนตนะต้องโหดกว่าเวนอมหลายเท่าเพราะตาม comic มันก็โหดกว่าอยู่แล้วแหละคำถามของผมตอนนี้ก็คือว่า เวนอมจะสู้กับคาเนตได้ยังไงในเมื่อตัวลูกเนี่ยมักจะโหดกว่าตัวพ่อแล้วแบบ ผมว่าไม่มีความเท่นะ มีความเท่ในตัวมากเลย เสน่ห์ของมันมีอยู่เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เห็นทั้งรอบฉายนี่ก็มีเยอะมากนะถ้าเป็นถ้าเป็นพวก IMAX อะไรพวกนี้แต่รอบ Sneak Preview นี่มันราคาแพงเนาะ ไม่ผมก็เลยไม่ค่อยไปดู <laughs> ยังไม่ได้ไปดูตอนนี้ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็มาพูดคุยมารีวิวกันได้นะครับตอนนี้ผมเองก็สิ่งที่ผมทำตอนในตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับคือการหลบ spoil ครับผม <laughs> แม่ง spoil กันจริงๆเห็นมีหลายคนบอกว่าใน TikTok อะไรมันก็ spoil กันเยอะแล้วอะจริงผมพยายามหลบ spoil อยู่นะพยายามอยากดูหนังเองหนังแบบหนังจริงๆมากกว่ามากกว่ามันอ่าน spoil มันรู้สึกไม่ตื่นเต้นนะมันจะหมด feel ไปเลยอะ แล้วส่วนใครที่ดูเวนอมมาแล้วก็มารีวิวกันได้นะครับแต่รบกวนอย่างหนึ่งว่าอย่า spoil กันนะครับก็คือคนที่ยังไม่ดูมันมีอยู่แล้ว โอเค Venom นะครับฉายจริงวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับวันพุธนี้เอ่อทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมเออ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นวันอังคารนี้หลงวันทุกทีเลย โอเคครับเรามาคุยกันเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของโคนัน โคนัน เดอะมูฟวี่ นะครับก็เป็นอีกเรื่องที่ผมรอคอยมากเลยนะผมจำได้ว่าผมดูโคนันภาคที่แล้วเนี่ยเอ่อปริศนาอัญมณีสีครามที่ถ่ายที่มัน เป็นเรื่องราวที่สิงคโปร์อ่ะ ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เกือบสองปีแล้วมั้งที่ผมได้ดูไปสองปีครึ่งนะถ้าเกิดนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณสองปีครึ่งเลย end credit ตอนท้ายที่มีเสียงของอากาอิชูจิพูดว่าจงมุ่งไปไปถึงสุดปลายฟ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไทยผมตื่นเต้นมากว่านี่แหละตัวละครโปรดของผมเลยเขาจะ The Movie ต่อไปนะต้องเน้นมาทางเรื่องของอากาอิแน่นอน แล้วพอเห็นได้ตัวอย่างมาปุ๊บผมก็ดีใจมากเลยว่าจะได้ดูแล้วสรุปนะครับเลื่อน <laughs> แน่นอนครับตามสไตล์โควิดมันมาทุกอย่างมันก็เลื่อนไปหมด เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับคดีเมื่อสิบห้าปีก่อนนะครับที่ว่าอาจจะเชื่อมโยงถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นคดีแบบไหนอะไรผมก็ก็ยังไม่ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคือตอนนี้ทางญี่ปุ่นทางอะไรเขาฉายแล้วจนเขาโปรโมท The Movie ภาคใหม่แล้วแต่ของไทยยังไม่ได้ฉายเท่านั้นเองเพราะว่าต้อง ต้องรอจังหวะที่มันเหมาะสมอ่ะจริงๆก็แอบ fail นะทีแรกก็จะฉายตั้งแต่เมษาแล้วแต่ว่าผมก็ก็ก็เข้าใจทางค่ายแล้วว่าเขาคงไม่อยากขาดให้มันขายแล้วมันขาดทุนก็ไม่อยากให้ฉายไงก็เลยเลื่อนกันไปยาวๆเลย นี่กำหนดฉายล่าสุดอยู่ที่เก้าธันวาคมนี้นะผมภาวนาในใจว่าไม่ต้องเลื่อนแล้วนะผมอยากจะดูมากแล้วนี่ หลายรอบมากเลยที่เลื่อนแบบแอบ fail แอบ fail นะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจเขาด้วยแหละครับ โคนันภาคนี้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นการส่งท้ายการ พากย์เสียงของนาตุ๊กด้วยนะครับเพราะว่านาตุ๊กเนี่ยเขาไม่ได้พากย์เสียงเป็นโคนันต่อแล้วผมก็ก็เสียดายครับเพราะว่าเราคุ้นเคยกับเสียงของนาตุ๊กมาตั้งแต่ ตั้งแต่ผมดูเด็กๆก็คือคุ้นเสียงนี้มาตลอดอะจากนี้ไปเราก็ต้องใช้ต้องใช้การปรับตัวครับก็ต้องปรับตัวกันไปว่า ใครจะเข้ามาพากย์ต่อรู้สึกจะเป็นพี่คนนึงชื่อพี่หยกนะครับที่เขาจะมาพากย์เป็นโคนันต่อ ก็รอดูกันครับแต่ว่าแต่ว่า movie นี้เป็นเสียงนาตุ๊กอยู่นะ วันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับเจอกันแน่ที่โรงภาพยนตร์นะครับเห็นรีวิวหลายๆเพจเขาก็ออกมากันเยอะแล้ว อยากไปดูกันบ้างเพราะว่า เพราะว่าเห็น เห็นมีรอบพิเศษแล้วสำหรับแฟนแฟนโคนันนะแต่ผมไม่ได้ไปเพราะว่าค่าตั๋วค่าอะไรมันก็มันก็โหดใช้เล่นก็เลยไม่ได้ไปรอดูครับ โอจะอีกนิดนึงเนาะวันที่เก้าธันวาคมครับอีกประมาณสิบวันได้ ครับผมแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนะครับที่พูดว่าโคตรจะรอคอยเลยที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เหมือนกันนั่นก็คือเรื่อง Spiderman No Way Home ครับผม Spiderman No Way Home เนี่ยเป็น Spider-Man ภาคที่สามนะครับในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู นะเป็นถ้านับเป็นหนังเดี่ยวนะคืออยู่ในภาคที่สามของ เอ็ม ซี ยู แล้วก็เป็น น่าจะเป็นบทภาคสุดท้ายของทอมฮอลแลนด์แล้วนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเขาประกาศแล้วว่าเขาจะไม่แสดงต่อเขาจะไม่ได้เล่นเป็น Spider-Man ต่ออาจจะมีการไป reboot ให้เข้ากับจักรวาลของ Sony แล้ว Spider-Man ภาคที่สามเนี่ยก็จะต่อจาก Spider-Man Far From Home นะครับก็คือ หลังจากที่ Mysterio เนี่ยประกาศแล้วว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็น Spider-Man เนี่ย ชาวเมืองก็เข้าใจผิดว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์เป็นคนฆ่ามิสเป็นคนฆ่า Mysterio ทำให้ สไปเดอร์แมนโดนหมายหัว แล้วก็ เป็นศัตรูของของประชาชนไปเลยจากที่ว่าเคยเป็นฮีโร่นะ ทำให้ตอนนี้ ปีเตอร์ปาร์เกอร์เนี่ยก็นึกนึกถึงใครไม่ออกก็เลยต้องไปหาให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์มาช่วยร่ายเวทให้ทุกคนน่ะลืมไปว่าปีเตอร์คือสไปเดอร์แมนแต่ว่า ไล่ไปไล่มามันเกิดความโกลาหลเต็มไปหมดเลยมีตัวร้ายจากมิติต่างๆหลุดเข้ามา ถ้าที่ใครถ้าที่เห็นนะมันจะมี มีใครบ้างเอ่ยด็อกเตอร์ออกโตปัส กรีนกอบลิน อิเล็กโตรแซนแมนแล้วก็เดอะลิซาร์ดที่เข้ามานะครับแล้วก็ เหมือนภาคเนี้ย ด็อกเตอร์สเตรนจ์เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวร้ายกลับเข้าไปอยู่ในจักรวาลของตัวเองแต่ปีเตอร์กลับมาเห็นด้วยเพราะว่าถ้าเกิดกลับไปเขาก็ต้องกลับไปตายทำให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์กับปีเตอร์เนี่ยเกิดการทะเลาะกันขึ้นนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยภาคนี้มันจะเป็นยังไงแล้วมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนและสิ่งสำคัญที่สุดที่ทุกคนลุ้นและผมก็ลุ้นมากๆเลย เราจะได้เห็นโทบี้แม็กไกวร์กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยเข้ามาแจมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นตัวร้ายทั้งห้าคนแล้วนี่ คุณจะมาไหมอะ ถ้าจะมาคือทอมอะไรมาแล้วว่าภาคนี้จะเป็นภาคที่สุดโต่งเลยอลังการกว่าทุกๆภาคแล้วตอนนี้ เห็นว่ายอดจองตั๋วเนี่ย จองจนเว็บล่มแล้วนะครับ ผมเองก็อยากเข้าไปจองบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่า รอให้หนังใกล้ฉายค่อยค่อยจองดีกว่าสำหรับผมก็พูดเหมือนกันว่าต้องวันแรกเท่านั้นนะครับจะไม่มีการไปดูวัน ไม่มีคำว่าวันที่สองวันที่สามแน่นอน นี่แอบตื่นเต้นนะอยากลุ้นให้ไปถึงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามธันวาไวๆนะครับ ก็ รอลุ้นกันมากเพราะประเด็นเดียวที่ผมสงสัยก็คือจะมีปีเตอร์ปาร์เกอร์ของโทบี้แม็กไกวร์กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์ไหมถ้ามีนี่ผมว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ จริงๆผมก็อยากให้หนังฉายเร็วๆแล้วครับผมสงสัยแอนดรูว์การ์ฟิลด์เขาต้องมาตอบคำถามออกสื่อทุกวันเลยว่าคุณแสดงไหมและไอ้นักข่าวของเมืองนอกเนี่ยมันก็ มันก็มี trick ในการถามนะหลอกล่อเอาว่า พยายามถามอ้อมๆไปอ้อมมาแต่แอนดรูว์ก็เหมือนกับว่าประมาณว่ากูจะหลุดไหมว่าจะหลุดไหมว่า แล้วมีข่าวอีกข่าวหนึ่งที่มีคนไปเจอโทบี้แม็กไกวร์อะตามไป เขาไปเดินเล่นนะครับเดินเล่นในสนาม เขาสนามอะไรวะลืมไปแล้ว เออสวนสาธารณะนั่นแหละแล้วก็มีคนถามว่าเฮียโทบี้เนี่ยได้แสดงสไปเดอร์แมนภาคนี้ไหมเขาก็บอกว่า ก็รอดูแล้วกันครับ มันแอบหวังนะเพราะว่า ภาคนี้เราเห็นตัวร้ายมากันเยอะแล้วอะ ยังไงปีเตอร์คนเดียวก็คงไม่ไหวหรอก หรือต่อให้มีหมอแปลกหมอแปลกก็คงจะไม่ได้สนใจจะจะช่วยสู้อะไรมากมายแล้วผมรู้สึกว่าหมอแปลกเวอร์ชันนี้ก็แปลกสมชื่อเลยด้วย บุคลิกท่าทางก็แปลกมากเลย แล้วใครจะช่วยสู้ล่ะ ผมภาวนาให้สองคนนี้มานะอยากให้มามากเลย โอเคครับ Spiderman No Way Home นะครับ เข้าฉายวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับเป็นภาคสั่งลาของน้องทอมฮอลแลนด์นะครับแต่จริงๆผมไม่อยากให้ลานะ อยากให้เขาเล่นต่อไปยาวๆมาลุ้นกันครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไปจบลงที่ตรงไหนความวุ่นวายความโกลาหลที่เราเห็นในตัวอย่างหนึ่งกับตัวอย่างสองที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นยังไง รอลุ้นกันพร้อมกันนะครับ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเราพูดคุยกันถึงหนังไปแล้วถึงสาม สามเรื่องเนาะที่จะเข้าฉายในเดือนหน้า ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างครับว่าใครรอคอยเรื่องไหนกันอยู่ ใครอยากดูเรื่องไหนมากที่สุดหรือว่ามีหนังเรื่องอื่นที่ที่ผมยังไม่ได้พูดไปจริงมันก็คงมีเยอะแหละครับแต่ผมจะพูดถึงหนังสามเรื่องใหญ่ๆนี้ก่อนแล้วกัน ก็รอดูกันนะครับวัน ทั้งสามเรื่องนี้เลยนะ ผมเองก็ต้องไปดูให้ครบแน่นอนแล้วก็จะมาทำรีวิวนะครับก่อนแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ว่ามาทำรีวิวช้ามากเลย บางเรื่องก็ยังส่วนมากก็ยังไม่ได้ทำมาเลย <laughs> เพราะติดเรื่องงานนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวจะทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไม่ให้ช่องเงียบนะครับ สุดท้ายนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memory ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ